วันนี้พามีบุญมาไหว้หลวงพ่อโสธร เที่ยวที่แล้วมาของาน มางานไม่ได้ ได้หลวงพ่อแทน ไปเราจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อโสธร แม่คุณอยู่ไหนแล้ว ยังไง
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มก่อน
อันนี้เราไปเดี๋ยวเราจะไปกราบหลวงพ่อโสธร
ยิ้ม ยิ้มหน่อยยิ้มหวานหน่อย
ไปกราบพระใช่ไหมเราไปกราบพระใช่ไหม
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย เอายิ้มหวานหน่อยชื่นใจค่ะชื่นใจค่ะ เก่งจังเลยโอ้เก่งจังเลย
ท่าน
ไว้ข้างนอกไหน
นะครับ
ไว้ข้างในไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็เอาไปไว้ข้างใน
เลิกนะครับ ที่ ตอนนี้นะครับ แล้วก็
จุดธูปอ่ะ
หลวงพ่อโสธร
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
และยังมีเทพเจ้าอีกหลายๆองค์นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ที่ท่านสามารถสักการะบูชาขอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เชิญสักการะเป็นเกียรติได้ แต่ที่พระอุโบสถนะครับให้เข้าไป
นะทรงฟ้าทรงดินพุทธทรงศีลพาทรงสุยะทรงอากาศพุทธแคล้วคลาดธรรมแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูไกลพานวินาศสันตินะกาโลคุกุสันโธสิโลมัตเตโอกาโลโคนาคมโนนานาจิเตพุทธกาโล
ขอที่เข้าไปกราบสักการะบูชาจะมีสถานที่ถวายสังฆทานอยู่หนึ่งจุดนะครับ
กัสสโปพุทโธจะเทวะเนเต ทากาโลสี สากยมุนีโคตโมยะกันเนยะกาโรอริยะเมตไตรโยชิวหาทีตีปัจจะพุทธานะมามิหังทาพุ
โอเค
เล่นอะไรลูก ไปเอาดอกไม้ไปไหว้
แล้วก็หากท่านเข้าไป ต้องการจะไปตรงเจดีย์นะครับหรือวัดจีน
กราบพระยังกราบพระ มีบุญกราบหลวงพ่อหนึ่ง
ทางขวา ท่านเดินออกจากพระวิหารนะครับให้ไปทางขวาประมาณ100 เมตร
สอง กราบหลวงพ่อ ทีหนึ่ง สาธุ
ตรงเจดีย์ซ้ายมือ แล้วก็จะมี
เดี๋ยวไปไหว้พระสาธุ สาธุ สาธุไปเอาไปไหว้ไปวางตรงนู้น แม่พาไป แม่พาไปแม่พามีบุญไป เออ
วันนี้ก็ไม่ลง เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
นี่
วันนี้ก็ไม่ลง
จับมือเลย มา
ยังไม่9 โมงเลย
ยาความดันกูจะขึ้นแล้ว
ไปเดินเดินเดินไม่เอาเดินเดินเดินออกกำลังกาย
เดินสวย
เซสด้วยโชว์โชว์หนึ่งสองสามชึ่งหนึ่งสองสามชึ่ง หนึ่งสองสามชึ่ง มา
ไม่ไหวอ่ะไม่ให้มันก็โอ้ย น้อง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 
กราบพระเร็ว นะอ้าวท่องสิลูก อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อิติปิอิ อิติอิติอิติ โสโลนะโมพุทธายะ ยะธาภุ โมนะ กราบพระกราบพระกราบพระ กราบพระ นี่หันมาเรากราบยังไงเรากราบยังไง กราบนั่งกราบดีๆกราบดีๆกราบยังไงเร็ว กราบแบบปานี่
ใจยังใจยัง
ที่สองครับพระมหาพระพิฆเนศยืนองค์ใหญ่ ที่ไหนไม่รู้อาปาหลับมา น้องร้องเหรอ เดี๋ยวรอก่อนแม่กับแม่คุณไปซื้อเครื่องเส้นก่อน เนาะ แม่คุณมาแล้ว อืม
ที่นี่ต้องสแกนจ่าย
อืม
แม่มัน
มีบุญเราอยู่ที่ไหนรู้ไหม ที่ไหน อยู่นู้น
ตรงนี้แหละ
เนี่ย
ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
แล้ว
นี่แหละแล้วก็ลงมาม่า
เป็นไงมีบุญ ว้าย ว้าย เป็นยังไงมีบุญ ทะเลบางแสนอุ้ยกลัวเหรอไม่กลัวหรอก บุญนะ เอาบอลพี่เขา ว้ายชอบน้ำทะเลไหมลูก ว้าย ชอบป่ะ ว้าย